สบายดีอยู่ดีมีแห้งกับหมอแตงบ้านราชนะครับ วันนี้หลังจากที่คน สนใจในเรื่องของ โรคภัยไข้เจ็บ กับ สมุนไพรหมอแตง ก็มีคนถามกันเข้ามาว่า เอ๊ะมันที่หมอแตงลงคลิปนี่ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ วันนี้ก็เลยจะมาทำ คลิปใหม่ให้พร้อมกับวิธีกินวิธีใช้ จะได้เข้าใจรายละเอียดมากขึ้นนะครับ วันนี้คนที่เขาเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต เขาโทรมารายงานผลเขาก็บอกว่า เขาใช้สมุนไพรตัวนี้ร่วมกับวิธีการนวด แล้วเขาก็หายจาก โรคอัมพฤกษ์อัมพาตเขาก็ดีใจ เราก็ดีใจเพราะว่า เราถ่ายทอดองค์ความรู้พวกนี้ไปเพื่อให้ชาวบ้านเราเนี่ย หรือพ่อแม่พี่น้องนี่ได้ดูแลสุขภาพตัวเองง่ายๆเพียงแค่หาสมุนไพรเป็นรู้จักตัวสมุนไพร รู้จักรูปลักษณะหน้าตาของสมุนไพรแล้ววิธีเอาไปทำยังไงกินนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าต้นที่ว่านี่คือต้นอะไร พอลงไปทีหนึ่งแล้ว ส่วนใหญ่มันก็จะขึ้นตาม จอมปลวกเนาะ ขึ้นตามจอมปลวกอีสานเรียกว่าขึ้นน้ำพ้น แต่ตัวนี้ ยังหาไม่เจอ เมื่อก่อนนี้รู้สึกว่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ ก็หาไปเรื่อยๆเนาะ หาไปเราก็จะเจอ สมุนไพรที่เราต้องการ ยังไม่เจอนะครับ หรือว่าเขาถางทิ้งหมดแล้วตัวนี้ ตามมาครับ แม้ว่าสมุนไพรยุคนี้จะ หายากมากแล้วเพราะว่า เขาก็ถางไร่ไถนาทำเป็น ไร่นาทำเป็นสวนอื่นๆทั่วไป ไม่ได้นิยมที่จะมาทำเป็น สวนสมุนไพรแล้วเนาะ แล้วก็หายาก เมื่อก่อนนี้อยู่แถวนี้นี่โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงนะครับเยอะมากเอานี่ไง นี่มาเจอแล้วนี่ ใบก็ เหมือนใบมะม่วงหาวมะนาวโห เหมือนมะม่วงหาวมะนาวโหคล้ายกันมาก ใบก็แตกสลับ นี่ แต่ข้างนี้ข้างนี้นะครับแล้วก็จะมีหนามอยู่ตรงกลาง หนามอยู่ตรงกลางนี้นี่ หนามเล็ก ทีนี้เราจะสังเกตได้ยังไงมันถึงจะชัดเจนได้ดี เราก็มาสังเกตดูหนามใหญ่ๆหนามใหญ่ก็จะออกตามข้อนี้ นะครับ ตามข้อเป็น ยื่นออกมาเป็นหนามเหมือนอะไรทั่วไป แต่ว่าลองมาสังเกตดูหนามที่เถา นะครับเห็นไหมครับ พอยื่นออกมาตรงนี้ฟืบแล้วก็มาแตกออกทางนี้ ก็มีฝั่งนี้สอง ฝั่งนี้สองก็เป็นสี่ นี่นะครับ ออกมาสอง ฝั่งทางนี้ก็สองก็เป็นสี่ เขาก็เลยเรียกว่าหนามพรมโดยปกติพรมก็จะมีสี่ พรมที่เขาบอกว่าพรมสีหน้าพรมสีหน้าก็จำเอาง่ายๆว่า หนามพรมจะมีหนามสี่อัน ถึงแม้ลักษณะของใบของอะไรจะคล้ายกันหนามจะคล้ายกันเนี่ยบางอันมันก็จะเป็นหนามแบบนี้ต้นเดียวกันนะครับมีหลายลักษณะหนาม แต่พอใหญ่มากๆขึ้น มันก็จะแตกออกเป็นสอง เงี้ยงอย่างนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็สองเห็นไหม ก็ บางอันก็ออกมาอย่างนี้อย่างที่บอกเป็นสี่ ทีนี้ใบก็จะเป็นออกลายนิดนึงลาย เสี้ยนใบ นะครับ เถาก็จะเป็นสีน้ำตาล สีน้ำตาลบ้างสีเขียวเข้มบ้างนะครับถ้าแก่มากๆก็จะเป็นสีน้ำตาล ทีนี้เรา สังเกตแล้วเห็นแบบนี้แล้วนะครับ เราก็ให้เข้าใจเลยว่าตัวนี้คือต้นหนามพรม ลักษณะ เรียก ทางภาคอื่นเรียกยังไงภาคอีสานจะเรียกว่า หนามขี้แฮด เราจะมาทำประโยชน์ยังไงวิธีกินวิธีใช้ทำยังไงนะครับเราก็ตัดเอาตรงนี้แหละ เอากรรไกรตัดกิ่งก็ได้มันหนีบเอา ให้ได้หนึ่งกำมือ เราก็ไปต้มในน้ำ ต้มกินยังไงก็ต้มกินแทนน้ำเลยสำหรับผู้ที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต ไม่ต้องกลัวว่าจะมีผลข้างเคียง เพราะเขาทำกันแล้วเขาได้ผลกันมาแล้ว มีคนโทรมาจาก ศรีสะเกษบอกว่า เอาไปกินแล้วได้ผลแต่ว่าไม่ได้กินอย่างเดียว เราก็ต้องกายภาพบำบัดไปด้วยทั้งนวดไปด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าอาศัยแต่ยาอย่างเดียวแล้วก็นอนเฉยๆมันอาจจะไม่ดีเท่าที่ควร ทีนี้พอ นวดด้วยกินด้วยกินต่างน้ำกินต่างน้ำกินยังไงก็คือ เวลาเราหิวน้ำเราก็กินแทนน้ำไปเลยไม่ต้องไปกินน้ำเปล่า ก็ เร่งให้การ ทำงานของตัวยาเนี่ย ได้ผลดีขึ้นก็คือกินต่างน้ำ เอาละครับทีนี้ถ้าเกิดว่า เรารู้รูปร่างลักษณะใบเนี่ย รู้ลักษณะของต้นของใบของอะไรเรียบร้อยนะครับ เราก็ไปทำกิน สำหรับคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเป็นไขมันอุดตันมีเส้นเลือดตีบ ใช้ได้เยอะเยอะมากสรรพคุณดี ทีนี้ก็ ถ้าจะไป อีกวิธีหนึ่งถ้าสำหรับคนที่กินเหล้าได้ เราก็ไปฝน โดยการขุดเอารากแล้วก็ไปฝน เท่าไหร่ฝนข้นๆเลยครับฝนจน สีเหล้าเปลี่ยนเป็นสียานั่นแหละ แล้วก็ไว้กิน1ช้อนโต๊ะ ก่อนนอน1ครั้ง แล้วก็ตอนเช้ามากินอีก1ครั้งวันหนึ่งกิน2ครั้งนะครับก่อนอาหาร เราก็จะละลายไขมันได้ดีแล้วทีนี้ ถ้าสมมุติว่า ทำอย่างอื่นได้ไหมนอกจากดอง หรือไม่ใช้ส่วนรากได้ไหมก็ได้ใช้ลำต้นเลยฝนก็เหมือนกันใช้ลำต้นต้มกินก็ สรรพคุณเดียวกันพูดง่ายๆคือ การปรุงยานี่มีหลายอย่างหลายวิธีเนาะจะต้มจะดองจะ ทำบดผงปั้นเม็ดอะไรก็แล้วแต่ ทีนี้เรารู้แล้วเห็นภาพชัดเจนแล้ว ถ้าใครเอาไปกินเอาไปใช้หรืออยู่ใกล้มือใกล้บ้านเราก็มาใช้ได้เลย หรือว่าไปเจอก็อนุรักษ์ไว้ช่วยกันนะครับเผื่อว่าใครที่ขยายพันธุ์เป็นก็ไปขยายไว้ หรือเราจะไม่ต้องไปเลือกที่ใครที่ใครเราก็ไปปลูกไว้ในป่า เดี๋ยวป่าก็จะมีสมุนไพรมากขึ้นเราทีนี้พอ เรามีการ อยากจะใช้ร่วมกับตัวอื่น ก็คือสมมติว่าเราเป็นไขมันแต่มีอาการวิงเวียนด้วยเราก็ต้องใช้ยาพวกที่หอมเย็นร่วมด้วย เข้าไปมันมีรายละเอียดเยอะนะครับใครที่สนใจเรื่องสมุนไพรก็ติดต่อกับหมอแตงได้โดยตรงที่โทรมาเบอร์โทรก็จะอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ทีนี้ก็ รู้จัก รูปร่างหน้าตารู้จักลักษณะรู้จักสีรู้จักรส ชิมดู ไม่เบื่อ เวลา เข้าไปในป่าแล้วก็สังเกตว่าต้องชิม ดูรสชาติก็จะมันๆเหมือนมันฝาดขมพอเคี้ยวไปเคี้ยวไปขมขึ้นเรื่อยๆ อ้าวแสดงว่า บำรุงทั้งน้ำดี บำรุงทั้งไขมันบำรุงทั้งไขข้อนะครับตัวนี้ ทีนี้เรามาขุดออกไป ขุดเอารากไปใช้งานนิดนึง นี่ หาตำแหน่งของรากนะครับ อันนี้เราจอมปลวกของแท้เลย นี่ แล้วก็จะขุดเอาตรงที่ พอได้ใช้งาน จะทำให้มัน ตายนะครับ ตายแล้วเดี๋ยวไม่มีใช้ ไว้ขยายพันธุ์ต่อไป ในอนาคต นี่นะครับราก ทีนี้เราก็ไม่เอารากใหญ่เต็มที่นี่เราจะเอารากเล็กๆที่มัน
โอ้ยเป็น ตายตายตายหัวหมอ
พอดียูทูบเบอร์เราโดนหนามนะครับ ร้องโอดครวญเลยเมื่อกี้นี่ มา นี่มาดูนะยูทูบเบอร์นะ ยูทูบเบอร์ก็โดนแต่หนาม สงสัยคลิปนี้จะสำเร็จหรือเปล่านี่ เดี๋ยวยูทูบเบอร์เป็นอะไรไปก่อน
ปวดปวดน้ำจะปวดแล้ว
นี่แหละครับนี่ครับนี่ครับ
เปิดไม่ได้นะคะน้ำเยอะ
นี่นี่นี่ มาเจอรากใหญ่เลยนะครับ แต่เราจะไม่ให้ตายนะครับ รากตัวนี้จะออกมาทางนี้ เดี๋ยวรากอื่นๆเล็กๆน้อยๆจะมีอยู่ที่ต้น เราเวลาเราเก็บเราก็จะเหลือไว้เหลือรากไว้ตรงนี้ แล้วก็ เสกคาถาก่อนนะครับก่อนเก็บยา ตั้งนะโมสามจบนะครับ เป่าใส่เสียม3 ครั้ง แล้วเราค่อยเคาะยา แล้วเราก็สับเอายานะครับนี่แหละอย่างที่บอกยาเอาหมดเอาแค่นี้ ก็ไว้ให้ตัวนี้เป็นรากอื่นขึ้นมาอีกนะครับ นี่ เราจะได้ตัวยา อย่างดีเลย นี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเง่าอีกเง่าหนึ่งหัวใหญ่ๆนี่ จะมีรากที่แทงเข้าไปข้างในเยอะไม่ตายนะครับนี่ เราได้มาแล้ว นี่ใช้เป็นยาฝน ฝนกินถ้า เท่านี้นะครับอยู่ได้ทั้งโอ้โห บางทีก็บอกว่าจนหมอนี่แก่เลย บางคนก็ใช้จนตายเขาบอก ก็เลยมีที่มาที่ว่าใช้จนแก่เฒ่าใช้จนตายไปก็มี เพราะว่าไม่ได้ใช้เยอะวิธีฝน นิดเดียว น้ำเปลี่ยนสีก็ใช้ได้แล้ว แต่รากนี่นะครับ รากนี่เหม็นมากเลย เหมือนกระจ้อนเน่าเป๊ะเลย โอ้ลักษณะ คล้ายกันมากกับ กลิ่นนี่คล้ายกันกับกระจ้อน แสดงว่ากลิ่นคล้ายกันแล้วก็ต้องชิมดูรสก่อน ชิมดูรส ไม่ธรรมดา มีรสเหม็นๆ รสหวานๆเหม็นๆ เหมือนกระจ้อนเน่านะครับใครเคยไปเจอกระจ้อนเน่า ก็จะรู้ว่ากระจ้อนเน่านี่เป็นยังไง โอ้อย่างนี้หมอแตงถือว่าโชคดีนะครับได้แค่นี้พอแล้ว ใช้ได้อีกยาวหลายปีครับ ไปดูวิธีการฝนกันนะครับแล้วก็กินให้ดู เอาละครับ เห็นแล้วก็ นำไปใช้นะครับ ถ้าใส่แล้วก็ ใส่ดีใส่ถือ ใส่แล้วก็ให้ถือหวานถือจ่าให้ช่วงให้เช้าด้วยพี่น้อง